ยนั่นจรวดของจริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องมาเห็นนะเดี๋ยวโดนจับภาพได้นะว่าร้องไห้อะไรเงี้ย
ที่ซึ้งจนต้องหลั่งน้ำตาไม่ใช่เพราะทริปเยือนคาซัคสถานครั้งนี้แพงที่สุดในชีวิต แต่ว่าเป็นฝันก่อนตายของบอลหนังพาไปค่ะ ที่อยากจะเห็นการปล่อยจรวดออกสู่ชั้นอวกาศ ก็เลยยอมทุ่มค่ะใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มี โดยฐานปล่อยจรวดที่ไปเนี่ยยังเคยใช้ปล่อยยานสปุตนิกของรัสเซียมาแล้วด้วย นี่เป็นทริปสุดท้ายนะคะก่อนโควิด สิบเก้า ระบาด และเป็นทริปเดียวค่ะที่สามารถนำมาออกอากาศในรายการหนังพาไปซีซั่นห้าได้ทั้งคู่ก็เลยต้องแก้ปัญหาค่ะ ด้วยการรื้อ footage เก่าๆ ที่เคยไปไต้หวันไปเมียนมา มาเพื่อใช้เป็นคอนเทนต์เสริมให้ครบกับแผนการออนแอร์ แต่อีกเรื่องที่ท้าทายพอๆกันคือการวางแผนสำหรับรายการเชิงท่องเที่ยวต่อจากนี้ค่ะ เพราะมองว่าการท่องเที่ยวยุค New Normal อาจจะไม่เหมือนเดิมสำหรับ backpacker ที่เน้นการเดินทางแบบประหยัดค่ะ
คิดว่าการท่องเที่ยวในช่วงแรกอะครับน่าจะเดินทางยากสำหรับคนที่ต้องการแบบเดินทางแบบประหยัดแบบเรานะครับเพราะว่าเชื่อว่าโรงแรมเล็กๆหรือธุรกิจเล็กๆที่เคยรับนักท่องเที่ยวได้อะน่าจะล้มหายตายจากไปพอสมควรดังนั้นทุกอย่างในช่วงแรกคิดว่าเราอาจจะมีทางเลือกน้อยลงทำให้อาจจะต้องแพงขึ้นในเรื่องงบประมาณ
วางแผนแผนล่มพังพินาศทิ้งตั๋วทิ้งอะไรหมดเลย เพราะว่าแต่ว่าโชคดีที่แบบว่าทำบุญสวดมนต์ทุกวันสวดมนต์กลางคืนทุกวันเลยก็เลยบทนั้นบทเดียวกันกับท่านน่ะ
บทไหนบทไหน บทนั้นแหละ น่ะ
ก็เลยสามารถทำให้เรามีได้หนึ่งทริป
อืม
ที่เราไปมาแล้วก่อนโควิดครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเนี่ยเอามาทำในกระบวนการที่ post production ซึ่งมันก็ต้องไม่ไม่ได้ไปสุงสิงอะไรกับใครและไม่ต้องเดินทางด้วยอันนี้เป็นโชคดีจริงๆแต่เชื่อเลยว่าทุกคนที่เจอประสบภาวะอย่างเงี้ยที่ต้องทำรายการประจำหรือแบบต้องส่งเทปตลอดพังพินาศย่อยยับแล้วก็ต้องปรับตัวขนาดใหญ่
ตอนนี้ค่ะหลายประเทศพร้อมรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่ว่าในมุมของผู้ผลิตรายการค่ะยอมรับว่ายัง plan ทริปต่อไปไม่ได้นะคะ ใจหนึ่งก็หวั่นค่ะว่าอาจจะมีมาตรการอะไรที่ไม่คาดฝัน แล้วก็เดาไม่ได้ค่ะว่าโลกยุค New Normal จะส่งผลกับการท่องเที่ยวมากแค่ไหน อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องของไอเดียและคอนเทนต์ก็ต้องมีคิดเอาไว้บ้างนะคะ อย่างเช่น อยากจะเดินทางค่ะไปยังประเทศที่เคยมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก เพื่อไปดูวิถีชีวิตของผู้คน รวมถึงวิธีการรับมือเพื่อแก้ไขปัญหานำมาเปรียบเทียบกับบ้านเราค่ะ ตามแบบฉบับรายการหนังพาไป ที่มักจะโยนคำถามสังคมกลับมาหาผู้ชมค่ะ
โอ้โหนี่ทางเข้า